จับน้าสาวจักหน่อย น้าสาวจักหน่อย เจริญ โอ๊ย เจริญ
บักจังไห้เอ้ย
เจริญ เจริญ น้าสาวเจริญ อุ้ย แก่แน่ง อุ้ย
จังไห้เด้มึงนี่ จังไห้ละเด้มึงนี่
มันแม่นน้าสาวอยู่บ่ มันคือย่างเอาเอิกออกก่อนอยู่ซั่นวะ แม่นอยู่ซั่นบ่
มื้อนี้มั่นใจเป็นพิเศษ อ้าว พี่อ้าย ไปไหนมา
โอ้ย
อุ้ย อีหยัง
ไปมาตั้งแต่อันเคียนงัว
สวยแม่นบ่ สวยบ่
จะไปเฮ็ดอีหยังมาใหม่
นี่เด้
โอ้ย
เนี่ย สังเกตอยู่บ่ แจ่มบ่
ฮะ
แจ่มบ่
แจ่มอยู่ โอ้ย เดี๋ยวข่อยไปก่อนเด้อ
เออ ไปไป เดี๋ยวจะเอาไปให้เอื้อยเบิ่ง
เออ เออ ไปไปไป โอ้ย กูอยากกำเด้ของน้าสาวนี่ โอ้ย ใหญ่โพดโพแท้วะ
โอ้ย ไปเฮ็ดหยังมาเนาะอีอันนี้ อุ๊ย ตาย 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 ไปเฮ็ดหยังมาล่ะนาง
งามบ่ เนี่ย
มันก็งามอยู่ มันหักใหญ่โพด นอนมันสิบ่อัดหูดังมึงตายบ่
อุ๊ย นี่ล่ะ เขากำลังฮิต
จักซีซีล่ะนี่ คือว่าใหญ่คักใหญ่แน่แท้
ข้างละพัน
โอ้ย ไอ้ยะ ป๊าดติโท บัดยามนอนมันสิหายใจบ่ออกได้กูว่านี่
เออ หายใจบ่ออกก็อันนั้นเอาหมอนมาพิงๆ เอาก็ได้ โอ้ย คนอยากงามเนาะ
โอ้ย
แต่มันสวยเลยนี่ มันสวย
อีหยังละบักอันนั้น
ฮะ
เมียอยู่พี้ มานั่งอยู่พี้ มานั่งรอเมียพี้
โอ้ นั่งใกล้ๆ น้าสาวนี่แหละ
โอ้ บักอันนี้เนาะ
ใกล้ๆ น้าสาวนี่แหละ
กูอยู่พี้ กูนั่งอยู่พี้ กูนั่งอยู่พี้
เออ นั่งอยู่หั่นก็ซ่างเถอะ ข้อยก็อยู่นี่ล่ะ อยู่ใกล้ๆ น้าสาวนี่ล่ะ บ่เป็นหยังดอก เพราะข้อยได้ไปเบิ่งควาย ควายไวๆ
แล้วมันเป็นหยังจะไปนั่งใกล้น้าสาว มันเป็นหยัง
โอ๊ย
เฮ้ย มึงนี่ออกอาการแฮงเนาะมึงเนาะ เป็นทันสันเป็นทดๆ อยู่
ฮะ
เป็นทันสันเป็นทดๆ อยู่เนาะมึงเนี่ยเนาะ
บ่เป็นหยังดอก ให้ลองจับแหน่ได้บ่น้าสาวจักหน่อย
มันสิไปลองจับจังได๋ น้าสาวใดนี่
โอ้ เรา มันบ่แม่นของแท้เนาะ มันสิเป็นอีหยัง
มันบ่แม่นของแท้จังได๋ นี่ เอากูนี่มาจับ มา
บ่
มาจับ
จับของน้าสาวลอง
อย่ามาจับของน้าสาวเฮ็ดหยังนี่ มาจับของกูนี่ มา มา มา
โอ้ย
มานี่ จับเบิ่งนี่ จับเบิ่ง จับเบิ่ง
แป้แอดแลด
โอ้ย
จับน้าสาวจักหน่อย น้าสาวจักหน่อย เจริญ โอ๊ย เจริญ
บักจังไห้เอ้ย
เจริญ เจริญ น้าสาวเจริญ อุ้ย แก่แน่ง อุ้ย
จังไห้เด้มึงนี่ จังไห้ละเด้มึงนี่
เอา จับแล้วแม่นบ่ว่าหั่น บัดยามเจ้าไลฟ์สดแต่เจ้าอย่ามาว่าของข่อยหน่อยเด้
โอ้ย
จะโปรโมทให้ข่อยนำเด้
โอ้ย
ยังอีก มึงยังอีก
เดี๋ยว มันยามเราจิ้งคือดังเขาแขกเขาแขก
ห่วย
เจ้าจัดการมึง
เบิ่งนาง ให้กูเบิ่ง มึงไป อันนี้มา มันเอาหยังใส่ให้มึง โอ้ย ผากมึงเอ้ย โอ้ย กูละว่ามันไปเข้าคลินงคลินิกมา
ข่อยว่าอยู่มันคือแขกแขก
ถุงยางเพิ่นว่า
โอ้ย
โอ้ย
เอาออกมาเฮ็ดหยังนะ อยากอายเขา
เออ นั่นละ
นั่น เอฟซีเบิ่งอยู่นั่น อยากอายเพิ่น
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ย กูว่ามันไปเฮ็ดมา ถุงยาง